อ้าววู้ฮู้อุลตร้าแมนจึงดื้อฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ดูสิตาสีฟ้าเลยวู้ฮู้ฮ่าฮ่าก้อนปืน
มันฝ่าแนวหน้าเข้ามาแล้ว
ติดต่อเมืองหลวงไม่ได้นะ
ฮ่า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  ไปไอรอนแมนยูฮูโหดูหน้ากากของมันสิเห็นไหมว้าวสีแดงเลย ไปสไปเดอร์แมนว้าวดูสิมีใยอะไรเป็นมุมด้วยเห็นไหมโอ้ วู้ฮู้ฮ่าฮ่า ไปโงกุนยูฮูโหดูดิมันเบ่งพลังจนหัวมันสีฟ้าเลยยาเซนไซยาหรือเปล่า วู้ฮู้ฮ่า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  นี่ไป Godzilla ว้าวนี่ดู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  ว้าวฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าวู้ฮู้นี่ Godzilla ไปเลยเบดฮ่าฮ่าฮ่านี่เป็นไงเจ้ากระต่ายน้อยแสนสวย ว้าวเห็นไหมโหอย่างสวยเลย นี่ต่อไปโอ้แบ็คแมนนี่ฮิ ว้าว นี่ดูสิเจ้าแบ็คแมนยี่ฮิ ฮ่าฮ่าหน้ากากใส่แล้วหล่อเลยนะนี่ยี่ฮิ ว้าวไปหน้ากากผี ฮ่าฮ่าฮ่า ยี่ฮิ นี่หน้ากากผีนี่เองต่อไปโอ้เดอะแฟตจึงดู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 วู้ฮู้ชีนี่เป็นนักวิ่งอันดับหนึ่งเลยเนี่ยหูวิ่งตามแสงได้เร็วมากฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ต่อไปตัวอะไรดีเนี่ยโอ้นี่ทรานส์ฟอร์เมอร์ว้าวนี่หัวหน้าเผ่าเลยเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย